พี่ย่าค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดบุกบาร์โฮสเด็ดเดี่ยวมากค่ะแม่
<laughs> บุกเลยค่ะ
<laughs> บุกบาร์
ใช่
เปิดประสบการณ์
ใช่ด้วยความที่เราเราก็ยังไม่เคยไปเนาะแล้วก็น้องๆก็ยังไม่เคยไป ก็เลยคุยว่า เออบุกดีกว่าอยากไปเห็นว่ามันเป็นยังไงค่ะ
อืม อืมไปเห็นกับตาแล้วมันเป็นไงบ้างพี่ย่า
มันก็ตื่นตาตื่นใจดีนะคะครั้นจะไปเองโดยไม่ชวนพี่เป๊กก็กระไรอยู่
<laughs> โอ
ก็เลยต้อ้งชวนพ่อไปด้วยค่ะ
ก็คือสามีไปคุมสุด
ใช่ก็ไปไปไปดูแล้วก็เราเราก็ ดูเวลาว่าอะ ถ้าตอนไหนพ่อเริ่มกึ่มแล้วปะกลับบ้านดีกว่า
ๆเพราะเพราะไม่เช่นนั้นก็คือจะแบบ
จะยาวยัง
เออก็จะ
ก็เดี๋ยว
ไงคะ
ยาวเออ
ยาวเดี๋ยวยาวค่ะ แต่ว่าก็เข้าไปดูแล้วก็เหมือนเราได้เห็นบรรยากาศการทำงานของเขาอะนะคะ ก็ให้น้องๆได้เห็น ก็ดีก็ก็ตื่นตาตื่นใจดีค่ะ
ที่พี่เป๊กไม่ห่างพี่ย่านี่คือคือใครห่วงใครคะ
คือ ถ้าเห็นในคลิปนะ จะเห็นสุดท้ายพี่เป็ก ได้หนุ่ม
โอ้
<laughs> ไม่หรอกมีแบบรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบหอมแก้มกัน แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ตลกดี อือฮึ
เออ
แต่เรียกวันนั้นเรียกว่าตามไปเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่า
ก็คือเราต้องชวนเขาค่ะ
อ่า
ก็ชวนเขาเพราะว่าถ้าไปเองโดยไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน่าเกลียดไงแล้วเกิดเขาไม่เห็นว่าอ้าวไปบาร์โฮสมันก็ดูไม่ดี เราก็เลยต้องชวนเขา
อืม
ให้ไปด้วยกัน
อืม
แล้วตอนที่ชวนนั้นมีแบบพี่เป๊กมีความหนักจงหนักใจอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะไป
เขาก็
ตอนชวนบอก
ถึงแหล่ง
หรือ
พี่
นั้น
บอกว่าไป
เป๊กไป
เลยนะ
ทำงาน
บาร์โฮสนะ
เออ
ก็ชวนว่าพี่ไปบาร์โฮสกันเขาก็เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบก็ทำซีรีส์ไง
เออเออเออ
เราก็ต้องไปไปดูพาเด็ก
ค่ะ
ๆ ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็เลยโอเคโอเค
ถึงจะยอมไปอย่างเงี้ยเหรอ
ถึงจะยอมไปก็ก็เคลียร์คิว เราก็ต้องเช็คคิวเขานะ
ค่ะ
คิวเขาคือคือแบบยากสุด
<laughs> ค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะก็เลยได้วันนั้น
อ่า
เรียกว่าเป็นแบบจอยๆเนาะทั้งสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย
จอยจอย
ใช่พาเที่ยวเที่ยว
จอยหรือเปล่าไม่รู้
เออ ก็โอเคนะคะ ก็ไปเที่ยวบาร์โฮส <laughs> สักครั้งหนึ่ง
<laughs>
ในชีวิต เพราะว่าถ้าอยู่ดีใช้ไปเองก็คงไม่ได้ไป
โอ้
อันนี้เรามีเรื่องงานเป็นข้ออ้าง
อืม
แล้วมีสองที่สามที่สี่ไหมคะพี่ย่า
อันนี้คือครั้งแรก หรือยังไง
ก็ไม่แน่นะคะ ก็เห็นว่านักข่าวว่าอยากไปด้วยกันนี่
เออ เออ
เออไม่เคยไปเลยอ่ะ
ไปด้วยกันไหมล่ะคะ
ใช่หนูยังไม่เคยไปเลยค่ะ
เออ เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวไว้ไปไว้ไปบาร์ Deep Night กันนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวมีหนุ่มๆที่ที่เอ่อหนุ่มๆ
รออยู่
Deep Night ก็วันนั้นที่ไปเราก็ดูว่าแบบเขาทำงานกันยังไงเนาะเขาก็มีแขวนป้ายแล้วก็เดินเรียงแถว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครเลือกก็จะถอดป้าย
อ่า
แล้วก็จะดูแลลูกค้า แล้วก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เงินสะพัดอยู่นะคะ ใช่ไหมพี่ย่า
ใช่ ใช่ค่ะสะพัดอยู่
อืม <laughs>
วันนั้นเราเสียดื่มไหมคะ
ตอนนี้ ตอน
ไม่อืมใครจะกล้าล่ะคะ
<laughs> มีคนไปคุมขนาดนั้น
เพราะมีคนไปคุม
<chuckles>
เสียให้พ่อแล้วกัน <laughs> แต่ก็ดีค่ะสนุกดีอืม
โอเค เออ ครับ
หลังจากนั้นแล้วอะค่ะมีแบบสาวๆในวงการติดต่อมาทางพี่ยาแบบให้พาไปหน่อยบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ยา
<laughs>
ก็มีทุกคนเลย ไปกองไหนทุกคนแบบไม่ชวนเลยนะแม่ทำไมไม่ชวนอะไรเงี้ย
โอ้ คนแรกใครคะคนแรกใครที่มา
จำได้ไหม
วีเรา
โอ้โห ทีมงานมีทีมงานคุยแซบโชว์
อ๋อ
ก็จะบอกแล้วก็ช่างพวกช่างแต่งหน้า
อ่า อืม
อีกหลายคนเลยค่ะ คืออะอย่างแบบนักข่าวก็แบบหนูไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
จริงๆ คิดว่ามันมันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับทุกคน
ครับ
คนที่ไม่เคยไปก็อยากไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
พอได้ไปเห็นมันจริงๆก็เหมือนผับอะเนาะ เหมือนผับทั่วไป แต่แค่ว่า เออ ก็อาจจะมีหนุ่มๆแบบคอย entertain อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามามาชวน มาชวนดื่ม
ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่แบบภาพที่เรา
น่ากลัว
ตอนแรกเราว่าเราวาดไว้แบบอุ้ยต้องเป็นผู้ชายถอดเสื้อมาเต้นแบบ
เออเออ
ยั่วยวนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าสรุปก็คือไม่ก็คือเป็นแบบทุกคนแต่งตัวเหมือนชุด
อืมอืม แต่งตัวดีอืม
ชุดหล่อเหลาธรรมดาแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ย โอเคอยู่ค่ะโอเค
ต่อไปจะแบบเป็นแบบ
<laughs>
expert เลยไหมคะพี่ยาด้านนี้
expert เรื่องบาร์โฮส
เอ็กซ์เปิดบาร์โฮสใช่ไหมสรุปสุดท้ายเปิดบาร์โฮสเอง
เลยไหมคะ
โอ้
เลยจ้ะ
<chuckles>
<laughs> ไม่หรอกค่ะก็ก็ก็แค่เรียนรู้ชีวิตของหนุ่มๆบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้มา
ครับ
เหมือนปรับบทด้วยแล้วก็นึกภาพออกด้วยว่าในบาร์โฮสเขาทำงานกันยังไง
ครับ อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
อืม อ่ะถาม ถามเรื่องพี่หนิงเนาะ
ทำทำรู้
ไหนๆก็มาแล้วแม่
ค่ะ
ตอนนี้เป็นสภาพจิตใจเมื่อกี้คงได้
ค่ะ
ได้เจอได้พูดคุยกัน
ก็จริงๆเอ่อก็เจอกันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆอะนะคะ
ครับ
หนิงโอเคนะคะก็ด้วยด้วยความที่มันก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งเข้มแข็งแล้วค่ะก็ก็ถือว่า โอเค
เหมือน
มีลูกน่ารักมีลูกฉลาดมีลูกเก่ง
เหมือนพี่หนิงพร้อมสู้กับ
ใช่
ทุกปัญหาถูกไหมตอนนี้
ใช่ค่ะก็ก็สามารถก้าวข้ามผ่านทุกปัญหาไปได้
ตัวพี่ย่าเองให้กำลังใจพี่หนิงยังไงบ้าง
จริงๆเราให้กันตั้งแต่แรกแล้วนะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าณตอนนี้เขาเข้มแข็งแล้วล่ะ เอ่อแต่บาง moment ถ้ามันจะมีมุมอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสู้ๆแบบหนิงเก่งอยู่แล้วอะ
ก็ยังเห็นอยู่ปะปลายป่ะพี่พี่ย่า
มันอาจจะมีบ้าง
อืม
มีบ้างที่แบบเนาะคนเรามันมันก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งชีวิตครอบครัวจะเป็นแบบนี้อะค่ะ เราก็ให้กำลังใจกัน
ซึ่งพี่ย่าก็ยืนอยู่ตรงแบบว่า อยู่หลายๆหลายๆฝ่ายก็
ใช่
อยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะก็ทำรายการด้วยกันด้วยบ้านอยู่ใกล้กันด้วย
อืม อ่า ใช่
ก็จะเจอกันก็จะอัปเดตหรือไม่ก็ไลน์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ว่าเรื่องเรื่องคดีเรื่องใดๆอะไรเงี้ยได้อัปเดตกันไหมพี่
ก็เวลาก่อนไปศาลก็จะมีการคุยกันว่าวันนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะถามไถ่ซึ่ง
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็ต้องดูกันว่าจะเป็นยังไง
พี่หนิงเครียดเรื่องคดีไหม
เครียดเครียดมากน้อยขนาดไหน
คิดว่าเครียดนะคะเพราะด้วยความที่หนิงอ่ะ จริงๆเขาก็อยากให้มันจบตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้ามีการพูดคุยหรือว่าอะไรที่มันลงตัว
ครับ
หนิงก็ไม่อยากจะให้มันถึงขั้นนี้หรอกแต่ในเมื่อมันคุยกันไม่ลงตัวก็เลยต้องใช้ เหมือนใช้ศาลช่วย
อย่างอย่างตอนที่พี่หนิงตัดสินใจโพสต์ภาพชี้แจงอะไรเงี้ยก็มีกระแสแบบหลาก
อือฮึ
ตีกลับเหมือนกันพี่
หลายเรื่องนี้พี่พี่พี่หนิงเครียดไหมคะพี่ย่า
ค่ะ คือเอ่อเราก็ถามเหตุผลว่า ตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวหนิงเองก็บอกว่ามันมีภาพหลาน
ใช่
ที่ที่มันออกมาแล้วคนทำให้คนเข้าใจผิดอะค่ะแล้วก็อาจจะด้วยอารมณ์โมโห
ครับ
ที่แบบหลานต้องมาซวยคนในครอบครัวต้องมาซวยเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ ไม่ไหวละ
อืม
อืม
เขามีกังวลเรื่องแบบทางข้อกฎหมายเกี่ยวกับการ
การฟ้องกลับหรือว่า
โพสต์
ไม่ได้มีความกังวลนะคะ เพราะเหมือนแบบ คือถ้าจะมีการฟ้องก็หนิงก็บอกว่าให้ฟ้องหนิงคนเดียวอย่าเอาคนอื่นมายุ่งเพราะมันเป็นเรื่องของหนิง
ครับ อืมอืมอืม
ก็กำลังใจดีเนาะ
ก็
กำลังใจดี
ใช่ค่ะ
อืม
อืม หมายถึงอะไรนะคะ
บอกมีขายมีข่าวว่ามีประกาศขายตึก
อ๋อไม่ได้ปรึกษาแต่ว่ามีการคุยกันว่าเอ่อ น่าจะเรื่องบริษัทอะค่ะ เหมือนน่าจะ มีหุ้นส่วนแล้วก็แยกกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละก็เลยขายตึก
ไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับจีนอืม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เป็นเรื่องธุรกิจเฉยๆค่ะอือฮึ
อ๋อ ก็คือสบายใจได้
ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขียไหม
โอเคค่ะ
แล้วพี่ปุ้ย ฟัง
ไม่เจอเลยค่ะ เจอล่าสุดก็ที่คลิปที่เคยลงตอนที่ไปส่ง
ครับ
เอ่อตอนนั้นที่ที่บ้านที่หนิงไปเออที่เราไปหน้าบ้านเขาแค่นั้นเองแล้วก็ยังไม่เจอเลยค่ะ
อ๋อล่าสุด หน้าบ้าน จริงก็คือหายหายไปเลย
ใช่ยังไม่เจอเลย
จริงๆสามารถพูดคุยหรือว่า คบกันต่อได้ไหมคะกับจิน
กับจินใช่ไหมคะคุยได้คุยได้ค่ะเพราะจริงๆทั้งหนิงและจินเราก็สนิททั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจินก็เป็นน้องที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องครอบครัวเขามันก็เรื่องของเขาอะเนาะใช่ไหมคะ
ครับ
จินเป็นเพื่อนที่ดีค่ะเป็นน้องที่น่ารัก
มันเป็นเอ่อคนกลางของทั้งคู่นี่มีความลำบากใจกับตัวพี่ย่าด้วยไหมคะ
ความลำบากใจเหรอคะ
ใช่เพราะเราอยู่
ใช่เพราะเรา
ในฐานะ
ยืนอยู่ตรง
อยู่ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
คนกลางอะไรอย่างเงี้ย
เออลำบากใจไหมไม่นะคะคือเราเข้าใจอะว่าปัญหาครอบครัวมันก็เป็นอะไรที่มัน มันก็กำหนดไม่ได้อะนึกออกไหมว่าแบบมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็เขาก็เป็นคนใกล้ชิดเราทั้งคู่เพราะฉะนั้นในการที่ที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาปรึกษาอะไรเงี้ยเราก็เราก็ให้คำปรึกษาแล้วเราก็อยู่ในฐานะที่เราโตกว่าอาจจะผ่านมรสุมชีวิตมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เขาอยากปรึกษาเราก็เข้าใจเพราะว่าเราก็เคยเคยผ่านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ย่าคะฝั่งทางฝั่งนั้นนะคะมีแบบมีการฝากฝากอะไรไหมคะที่ที่ธัญญ่าแบบฝากถึงพี่หนิงไหมคะ
ค่ะ เออตอนนี้ไม่มีค่ะ ตอนนี้ไม่มีก็คุยกันทีเดียวแล้วก็ไม่ได้มีการโทรมาอีกค่ะ ก็แค่นั้น
แต่ทางฝั่งย่าก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับทาง
ใช่ใช่ไม่ได้คุย
อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ